สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรายุ สัญญาเชียงพิน กำลังศึกษาอยู่ในสาขาวิชา Information Technology มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีชั้นปีที่ 1 กิจกรรมที่ชอบทำคือดูหนังฟังเพลงและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ เกมที่เล่นอยู่เป็นประจำคือ Free Fire RoV Roblox และ eFootball ครับผม ถ้าไม่มีอะไรทำผมก็เล่นครับ ความสามารถพิเศษคือ การเล่นเกม และผมไม่รู้ว่าความสามารถพิเศษผมคืออะไรจริงๆครับ แต่ผมจะพยายามในทุกๆด้านครับที่ทำได้ครับผม ตอนนี้ยังไม่ทันคิดเลยครับ ว่าผมจะเลือกบริษัทไหน จะทำด้านไหน แต่ถ้าให้ผมเลือกจริงๆก็ บริษัท Amity ครับผม บริษัทนี้จะทำเกี่ยวกับ AI ครับ และเหตุผลที่ผมเลือกบริษัทนี้ก็คือ อยากทำระบบเกี่ยวกับ AI ความมุ่งหวัง และความมุ่งหวังคือ ผมสนใจในการสร้างแชทบอทและการเขียนโปรแกรม AI ครับ แต่ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้รู้อะไรมาก ผมก็กำลังศึกษาอยู่ครับ การเรียนไอทีจะช่วยให้ผมมีพื้นฐานในการพัฒนาแชทบอทและงานได้จริงครับผม รอยยิ้มและมีความสุขคือ การใช้เวลาในการทำในสิ่งที่ชอบครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือพูดคุยกับเพื่อนที่สนิทครับ หรือได้เห็นผลงานของตัวเองสำเร็จครับผม แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามครับ เรื่องที่แบบเล็กๆนะครับผม <laughs> ผมอาจจะพูดไม่เก่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับที่เสียงเบา สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือ ผมกลัวที่จะไม่ได้งานทำนะครับ เป็นคนว่างงาน และต้องทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบครับผม ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ